ตอนนี้นะครับ รถไฟขบวนสินค้าที่ เก้าแปดหก นะครับ ต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ เป็นขบวนรับส่งสินค้าห่อพัสดุนะครับ ส่งด่วน จากชายแดนใต้นะครับ สู่กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ขบวนสินค้าที่ เก้าแปดหก นะครับทำขบวนโดย Hitachi นะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับทำขบวนสินค้า เก้าแปดหก นะครับ ต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ